สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะมื้อนี้ตาลได้เมนูแซ่บเมนูโปรดประจำช่องมาสู่พี่น้องกินค่ะ ตาลได้นี่ข้าวปุ้นกระจาดบ่แม่นมื้อนี้ตาลสิเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นสูตรคุณดุจดิวค่ะ มาสู่พี่น้องกิน ที่บอกว่าสูตรคุณดุจดิว เพราะว่าตาลเห็นดุจดิวเฮ็ดเป็นคนแรกสำหรับตาล ตาลก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นมาแล้วก็เออแซ่บติดใจค่ะ สูตรเพิ่นสิใส่อั่นหอมแดงนำมามื้อนี้สิได้ลองอั่นเครื่องปั่น เครื่องปั่นไอ้พริกนำ มาเริ่มเลยจ้ะ ผักอะเพิ่งล้างมาสดๆเลยเด้อ อันดับแรกใส่พริกจ้ะ คุณดุจดิวจะใส่พริกสด เพิ่นก็สิใส่ตามเพิ่นน่าจะอีกสักหน่อย อืม แล้วก็สูตรคุณดุจดิวใส่อั่นหอมแดง ตันเห็นเพิ่นเฮ็ดตันเฮ็ดตามแซ่บก็เลยติดใจเลย อันนี้ก็เทื่อแรกใส่คือกันจ้ะ โอเคค่ะ นี่ของตาลปั่นแหลกแล้วจ้ะ อืมใส่ง่ายใส่ดี อันนี้กดปั่นแป๊บเดียวบ่ถึงนาทีจ้ะ นี่ โอ้ละเอียดอยู่เด้ เหมาะกับอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ต้องใช้ครกให้ห้องข้างล่างด่าเรา แต่ว่าต้องคอยระวังอันอันนี้เราใส่ผิดอัน ใช้ดีใช้ดี แนะนำไปซื้อเลย Lazada นะทุกคน ตันซื้อมานี่ห้าสิบบาทมั้งรวมส่ง ใส่โค้ดส่งฟรีลดยี่สิบบาท เหลือห้าสิบกว่าบาทห้าสิบเอ็ดบาท มันจะมีอันใหญ่กว่านี้อีกความจ้ะผู้ใดที่แบบครอบครัวใหญ่ๆก็ใส่อันใหญ่เข้าไปสำหรับตาลอันนี้ก็พอมันเหมาะกับเฮ็ดอาหารมื้อหนึ่งอยู่เด้อล่ะดีๆใส่เทื่อแรกดีบ่แม่นหมุนอีกทีหนึ่งพังอีกเด้บัดนี้ต่อไปตาลก็จะใส่เส้นขนมจีนจ้ะตาลว่าเตียนคนใส่อันใส่นี่ไหมมันจั่งสิคนง่าย เดี๋ยวตาลขออนุญาต ซั่วใส่นี่มันยังสิง่าย เบิ่งเอาอั่น หม้อหุงข้าวมาเทิร์นถ่าย ใส่เส้นลงไป เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ เช็ดมือก่อน มันติดมือ จริงๆถ้าบ่ถ่ายคลิปก็เลียกินเลย บ่ บ่ต้องเช็ดมือว่าเดะ ต่อไปใส่หยัง ชูรส ดุจดิวเลาใส่ชูรสบ่วะ น่าจะใส่มั้ง ลืมเลยนี่ จำได้แต่ว่าใส่หัวหอม ใส่ชูรสลงไป แล้วก็น้ำปลาร้าจ้ะ เดี๋ยวๆ แต่ว่าอั่นสูตรดุจดิวอะเพิ่นสิต้มน้ำร้อนมาเทราดใส่ แต่ว่าอันนี้ตาลบ่ได้ต้มมา เพราะว่าตาลลืม ค่ะแต่นึกออกเมื่อกี้นี่ ตาลก็เลยสิใช้น้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละ บ่เป็นหยัง อากาศเมืองไทยร้อนอยู่เดะ เดี๋ยวใส่ไปมันก็ร้อนเอง คนเลยจ้ะ หอมปลาร้า คล้ายๆยำข้าวปุ้นนะนะ ยำข้าวปุ้นที่ อ่า ใส่ปลาทูอะจ้ะ คล้ายๆกัน ดุจดิวเลาบ่ใส่น้ำตาล ตาลก็เลยบ่ใส่นำเลา ปกติซาวข้าวปุ้นถ้าสูตรตาลเองอะ ตาลสิใส่น้ำตาล บ่แม่นสูตรตาลเอง สูตรบ้านตาล เทเลยค่ะ เดี๋ยวสิคนอีกรอบ หอม หอมมันหอมแดงกับปลาร้า เดี๋ยวมิกอีกสักรอบหนึ่ง หน่วยนี้ยังเป็นหน่วยอยู่ หลุด คิว ซี บัดนี้ ใส่เธอบอกใส่ดีบัดนี้ บักพริกยังเป็นหน่วยอยู่ บ่ว่าตันปั่นถ้าปั่นอีกก็สิแหลกอยู่ แต่อันนี้ตันปั่นแม่นแป๊บเดียว ยังสิเถียงให้เจ้าของอยู่เดะ อืม อืม แซ่บ พอแล้ว อืม โอเคแล้ว บ่แซ่บทั้งปรุงอีกเด้อ มาเบิ่งผักกันจ้ะ ผักแรกเป็นอั่นยอดกระถินอ่อน อืม กินนำตำบักหุ่งก็แซ่บ นำข้าวปุ้นก็แซ่บ นำป่นก็แซ่บ หั่นลงเลย มื้อนี้พาหมาไปขับรถพู้น ขับจากอั่น อ่อนนุชไปฮอดอั่น รามสองพู้นจ้ะ ได้ไปซื้อก๋วยจั๊บญวนรามสองร้านแซ่บมา ก๋วยจั๊บเส้นสด อุบล อุบลแท้ เพราะว่าอั่นแฟนเลาบอกว่าเส้นร้านน่ะเฮ็ดสดเลย เพราะว่าอั่นนางบอกว่านางเห็นอั่นพ่อค้าหั่น หั่นเส้นแต่บอกเอ้า เพิ่งรู้นึกว่ามาเป็นห่อ ซื้อมากินก็แซ่บคือเก่า บ่ได้ไปกินโดน อันนี้ถั่วฝักยาวจ้ะ บีบลงเลย อืม ถั่วหวานครับ อืม แนวขาดบ่ได้เลย ชะอม ผักขา มาจ้ะ ถ่ายรูป อืม เฮ็ดโปรไฟล์เลย เฮ็ดภาพหน้าปกบ่แม่นโปรไฟล์ มาจ้ะ นวลเลย เลกูซีนกันเลย อืม ส้ม หอมหอมแดง อืม กระเฉดอ่อน ฟิน ที่รักจ๋า เขารบกวนไปปิดม่านให้หน่อย อืม กว้างไป บ่เผ็ดเท่าไหร่ ฟิน ที่ดุจดิวอั่น เพิ่นกิน เพิ่นก็กินอั่น ชะอมกับถั่วฝักยาว ตาลเบิ่งตั้งแต่ หกเจ็ดปีที่แล้วตั้งแต่เพิ่นนั่นยังบ่ซื้อบ้านจ้ะ เพิ่นยังอั่นแบบอยู่อั่น อยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์ บ้านก็เลี้ยงหมาคือกัน แต่ว่าเลาเลี้ยงหลายตัว เห็นแล้วเห็นแบบ ตาลเบิ่งเลาทุกคืนเลย ก็สิเลิกงานประมาณ ดึกดึกมั้งตีสองตีสาม ตาลก็สิจอบเบิ่งเลา พอเลาเลิกงานมาแล้วก็มาถ่ายคลิป บางคลิปเนี่ย อั่น แต่งตาตายังแบบวาวอยู่เลย Dolly Eye นี่ยังวิ้งอยู่เลย ติดเบิ่งเลาแต่ก่อนเบิ่งทุกมื้อ เบิ่งดึกดึก คันนอนดึกนะแต่ก่อนก็เลยได้เบิ่งแต่ดุจดิวอะ ผักข่า หั่นลงแบบนี้กินง่าย กำลังคิดว่ามีผักอิหยังอีกบ่ แซ่บแรง ท่านอยากกินอันนั้นไหมใบบักยมดิบอ่ะ กับข้าวปุ้น เดี๋ยวถามหมู่ก่อนว่า บ้านไผมีต้นบักยม จะไปขอเขา มันบ่มีขายพร้อมเนาะใบบักยม อยากกินแบบใบมันฝาดๆดีบ่ได้กินโดนมาก ถั่วซื้อมาใหม่ๆหวานดีดี หวานกรอบ แต่ถ้าแช่ตู้เย็นไว้จักมื้อสองมื้ออะ สิรสชาติบ่ค่อยหวานเท่าใด ถ้ากินสดสดจั่งซี้แซ่บ อืม หมดแล้วค่ะ ช่วงเล็มมาเด้อ มันแซ่บหม้องเล็มนี่ล่ะบัดเด้อ กินหยังก็เลย อืม แซ่บแรง อืม อืม ผู้ใดยังบ่ลองสูตรนี้ลองเบิ่งเด้อ สูตรคุณดุจดิวใส่หอมแดง รสชาติมันจะสดกว่าสูตรที่ตาลเฮ็ดประจำ สูตรของตาลคือใส่พริกป่นน่ะนะ แต่นี่ใส่พริกสดมันก็รู้สึกว่าเผ็ดแสบเผ็ดสดกว่า ได้อีกอารมณ์หนึ่งจ้ะ แซ่บคนละแบบ ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ